สวัสดีครับทุกท่านมื้อนี้เก็บภาพบรรยากาศทดบ้านเฮาพี่น้องเนาะ ฝายน้ำล้นทดบ้านเฮาพี่น้องเนาะทดท่าสังครับผมบ่นะนี่บรรยากาศล่าสุดพี่น้องน้ำเบิดแล้วพี่น้องบ่นะ ตัวนี้นะบรรยากาศหนาทดครับพี่น้องบ่นะ น้ำนี่จะไหลมาด้านบนพี่น้องเนาะ ไหลมาหลายอำเภอพี่น้องเนาะ มาจากอำเภอภูสิงห์หอดคูขันหอดปรางกูและหอดวังหินครับผมบ่นะ ไหลลงมานี่ สิมาประมาณเดือนกันยาพี่น้องเนาะน้ำประมาณเดือนกันยา ทดท่าสัง ตัวนี้ก็บรรยากาศทดพี่น้องเนาะสันทดสันเขื่อนพี่น้องบ่นะ ทดท่าสังบ้านเฮาพี่น้องเนาะผมมาเก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งพี่น้องบ่นะ ผู้คนก็ผ่านไปผ่านมาพี่น้องเนาะใส่ไปเส้นทาง ไปหลาย ด้านพุ่นก็เป็นอำเภอวังหินพี่น้องด้านพี่ด้านนี้เป็นอำเภออุทุมพรพี่น้อง <laughs> แบ่งกันระวัง ระวังทดพี่น้องเนาะระวังห้วยสำราญพี่น้องเนาะ ภาพบรรยากาศไม่เบิ่งพี่น้อง ก็ติดสถานการณ์ทดท่าสังพี่น้องเนาะช่วงฤดูแล้งครับผมนะ ทางเส้นนี้ก็ไปอำเภออุทุมพรพี่น้องเนาะ ไปบ้านโคกจานพี่น้องฝั่งบ้านโคกจานครับผมนะ บรรยากาศ นั่นจะเงียบแน่จังน้อยเนาะพี่น้องเนาะบ่มีน้ำไหล บรรยากาศ ช่องระบายน้ำเนาะพี่น้องเนาะมีทั้งหมดสิบช่องพี่น้อง แห้งเบิดแล้วพี่น้อง สิบช่องสิบช่อง เป็นต้นน้ำเอาง่ายๆแบบพอสังเกตก็คือต้นน้ำบ้านเฮาพี่น้องเนาะน้ำมาจะไหลลงห้วย เรือนั่นก็ไหลออกไปให้ชาวนาเฮ็ดนาพี่น้องเนาะตามฤดูกาลพี่น้องแต่ว่าเขาจะมาประมาณเดือนกันยาพี่น้อง กันยาตุลาพี่น้องเนาะ ไหลลงสู่ห้วยสำราญครับผมพุ่นนะ ทางไหลลงพี่น้องเนาะห้วยสำราญพุ่นนะ บรรยากาศด้านล่างเป็นห้วยพี่น้องเนาะ ห้วยสำราญที่ผมเคยถ่ายไปเบิ่งนะพี่น้อง อันนี้ถือว่าว่าไงว่าต้นน้ำนะพี่น้องเนาะถ้าต้นน้ำจริงๆก็อยู่พูนอยู่ภูสิงห์พี่น้องเนาะ เอาแบบง่ายๆคือว่าต้นน้ำจากหมู่บ้านเราก็เอาเอาหมองนี้แล้วพี่น้องเป็นต้นน้ำมันนะ บรรยากาศ บรรยากาศ อากาศดีเนี่ยมันแรงพี่น้องบ้านเฮาอากาศดีอากาศดีพอดีพอได้ออกมาหาคลิปพี่น้องเนาะ เก็บภาพบรรยากาศไม่เบิ่ง ถนน ด้านนี้ก็ด้านหน้า หน้าทดหน้าไฟ ช่วงนี้คนบ่ค่อยหาปูหาปลาพี่น้องมันบ่ถือพี่น้องบ้านเบิดอะพี่น้อง <laughs> ป้านนี้ลงหวยเบิดแล้วครับผมนะ ก็เลยเก็บภาพบรรยากาศมาให้ชมให้ดูครับผม ถ้าจะเล่าประวัติมันก็ ใกล้เติบอยู่พี่น้องเนาะ ช่วงน้ำท่วมเนี่ยก็โอ้ขึ้นสูงเลยพี่น้องนะปูนแท่นปูนนั่นข้างด้านล่างสูง ลิบเลย อันนี้ก็ลำห้วยสำราญเนาะพี่น้องเนาะห้วยสำราญมานะ ช่วงนี้ก็บ่มีหยังพี่น้อง น้ำนี่ก็ถือว่าบ่หลายปานใดพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็มีนาเมษาพฤษภาอีกสองเดือนพี่น้องมันก็ลดไปเรื่อยๆบรรยากาศ ทดท่าสัง จักหน่อยก็มีบุญบั้งไฟพี่น้องเนาะบุญบั้งไฟฉลอง ปู่ทดท่าสังพี่น้องประมาณนี่ละเดือนหกพี่น้องเนาะ มีทุกปี จัดกันสองอำเภอพี่น้อง บรรยากาศ ทดท่าสังครับผม มากับรถคู่หูก็พี่น้องเนาะรถคู่หูรถหาคลิปครับผมนะ <laughs> รถประจำตำแหน่ง หาคลิปอย่างเดียวครับผมนะ แนวกันพี่น้องเนาะกันน้ำ ส่วนจังสีบ่มาออกพี่น้องเนาะ โอ้โหส่วงน้ำไหลไหลแห้งเลยพี่น้องไหลแบบสุดยอดเลยพี่น้องบ่กล้าลงเลยบ่นะ ประตูน้ำพี่น้องบ่นะเพิ่นกันไว้ ถ้าปล่อยลงห้วยเบิดก็บ่มีน้ำใส่เขาพี่น้องเนาะ ว่าจะพืชหน้าโทษโอ้ยน้ำเรื่องนิดเดียว บ่เกินสามอาทิตย์ดอกพี่น้องนี่แห้งเบิดนี่รถแห้งน้ำ หน้าทดหน้าทดท่าสัง บรรยากาศ ยังแรงๆเนาะพี่น้องเนาะพุ่นนะ พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน บ้านเฮา มื้อนี้ได้คลิปยาวสามคลิปแล้วพี่น้องเนาะคลิปละห้านาที <laughs> คลิปยาวสามคลิปคลิปละห้านาทีห้านาทีครับผมนะ บรรยากาศ ยังแรงบ้านเฮาวัวควายก็ขอพี่น้องเนาะเอาเพิ่นมาเลี้ยงอยู่ในป่าพี่น้องนะ กำลังไล่ออกมาพี่น้องเนาะ วัวควายเข้าคอกบ้านเฮา ช่วงนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะบ้านเฮา จักหน่อยบ่ละอีกประมาณ สองสาม เดือนพี่น้องเนาะเข้าสู่ฤดูกาลไถนาหว่านข้าวหว่านน้ำหน้าปี นี่ล่ะแหล่งน้ำพี่น้อง ที่นี่คือแหล่งน้ำ ถึงแหล่งทำมาหากินถึงแหล่งน้ำครับผมหมดนะ ว่าไงว่าต้นน้ำ กว้างอยู่พี่น้องเนาะผมนะ บรรยากาศ ขอบคุณทุกท่านเด้อที่เข้ามาชมครับผมคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์ครับผมขอบคุณครับ